Happy birthday to you เร็ว
ด้วย Happy birthday
ยิ้มไปหาโอ้ยยิ้มหายา
Happy birthday to you.
นี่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  Happy birthday
เป่าเป็นบ่ละฮับแล้วบ่
Happy
Happy day to you.
หายทวด
Happy birthday Happy birthday ตบมือด้วยตบมือด้วย
Happy birthday to you. สาธุ สาธุ
จ้าก่อน
สาธุ
ก่อน
ธุจ้าก่อน สาธุก่อนเร็ว สาธุก่อน
จ้า
สาธุก่อน สาธุก่อน
โอ้โห
อ่ะเป่าอ่ะเป่า เป่า เป่า
เอ้ยเป่าเป็นด้วย
อ่ะเป่า เป่า
เป่าเป็นด้วย เป่าเป็นด้วยนะ
เป็นละเนาะ
อ่ะเป่าลูก
อ่ะเป่าเร็วอ่ะเป่าเร็ว
เป่าด้วย
อ่ะเป่าเร็ว
พูดพูดพูด
อ่ะเป่า
นี่นี่นี่
เป่าอ่ะเป่าเร็วอ่ะเป่าเร็ว
อ่ะเป่า
อ่ะเป่า เป่า เป่า อย่าจับ อย่าจับ มันร้อน มันร้อน มันร้อน
เป่าเป่านี่เป่าแบบแม่
เป่า เป่านี่
เป่าแบบแม่นี่อุ้ยแม่เป่าให้แล้ว
เนี่ย เป่า
ปรบมือปรบมือปรบมือ
ปรบมือเร็ว
จับคน
นู่นนู่นปรบมือปรบมือเย้พี่น้ำหวานเป่าเค้กนั่นน้องสายตรวจน้องสายตรวจน้องกินด้วย
อ่ะน้ำหวานเป่าอ่ะน้ำหวานเป่า
อ่ะน้ำหวานเป่าใหม่
อ่ะน้ำหวานเป่าเร็ว
Birthday
อ่ะน้ำหวานเป่าเร็วอ่ะเป่าอ่ะเป่า เป่าอ่ะเป่าเร็วนี่
เพียงเป่าพุ่ง
เป่าก่อน เป่าก่อน เป่าก่อน
เป่าลูกเป่า
มันผู้หญิงหรือมันผู้ชายวะเนี่ย
เป่าลูกเป่าเป่า
อ่ะเป่า เป่า
เพื่องเพื่อง
เป่าอย่างงี้ เป่าอย่างงี้
นั่นๆแบบพ่อ
ไหนเป่ายังไง ไหนเป่ายังไง
มันเป่าอยู่ไหนแต่มันบ่หนาว
เป่าเร็ว เป่าเร็ว
เหมือนหนูเป่าลูกโป่งอะ
เป่าเร็ว เป่าเร็ว นี่เป่าอย่างงี้ เป่าอย่างงี้ น้ำหวาน
ดูพ่อดูพ่อดูพ่อ
น้ำหวาน น้ำหวาน นี่แหม นี่แหม